ไส้กรอกหมูกรอบเหมือนกันครับ เพิ่มชีสอะ จะเป็นแป้งของเวียดนาม
อ๋อแล้วงี้หาซื้อยากไหมเนี่ยคุณแม่ค้า
นะครับเอสามหนึ่งสามสอง
หาได้ครับ เข้ามา
อันนี้จะเป็นตัวชีสนะคะจะเป็นมอสซาเรลล่าใช่ค่ะ
เอาเป็นชีสนะ
ตัวนี้เป็นมายองเนสนะคะ มายองเนสตัวนี้เราทำสูตรของเราเองค่ะ
อืมสูตรของแม่ค้าเลยนะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้เป็นอะไรฮะสีแดงๆเนี่ย
อร่อยหอมหวานเหมือนแม่ค้าเลยนะคะ
เอออร่อยหอมหวานเหมือนแม่ค้าเลยนะหอมไหมคุณพ่อค้า หอมนะไม่หอมมีเรื่องน่ะ <laughs> มาไล่อีกเตาหนึ่งนะ
เพิ่มความกรอบ
เพิ่มความกรอบนะ โอ้กรอบนานหนึ่งชั่วโมงเลยนะ
เวฟอุ่นได้นะครับ
ใส่เวฟอุ่นได้ด้วย นี่นะ ไม่ต้องกลัวว่าจะทานยากนะเพราะเราแบ่งให้
ลูกค้าเนาะ
มาดูกันครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆณขณะนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดวัดกกกากเป็นนัดวันเสาร์ตอนเย็นครับผม เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนมาแนะนำร้านเจ๊นุ้ยพิซซ่าเวียดนามครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ
นี้ตลาดนัดเรายังมีอยู่เออบางคนถามวันที่หนึ่งมกราตรงวันเสาร์ตลาดนัดมีไหมมีครับยังมีอยู่
พ่อค้าสวัสดีครับ แม่ค้าสวัสดีด้วย อันนี้เป็น
นะครับ เออ
อ่าพิซซ่าเวียดนามเนาะ
ตลาดนัดเราก็จะจำหน่ายสินค้าสุดท้ายคือเสาร์วันที่แปด
ตัวนี้เป็นเมนูอะไรครับเนี่ย
นะครับหลังจากนั้นก็จะเข้าเทศกาลประเพณีปิดทองหลวงพ่อปู่วัดโกรกกราก
อันนี้จะเป็นพิซซ่าเวียดนามค่ะหน้าที่ใส่นะคะก็จะเป็นหมูยอค่ะมีแฮมหมูสับค่ะชีสค่ะ
นะครับเอ่อเสาร์ที่แปดเป็นเสาร์สุดท้าย
เราให้เลือกหน้าได้นะครับ
เอ่อพ่อค้าแม่ค้าก็
แล้วก็เพิ่มชีสได้สำหรับคนที่ชอบทานชีสยืดๆนะครับ
ต้อง หาทำเลใหม่ นะครับจะไปที่
ขายยังไงครับเนี่ยราคา
ตลาดนัดคลองสุรพลก็
เริ่มต้นสามสิบครับ แล้วก็
เริ่ม
ดี
เพิ่มหน้าหน้าละสิบบาทเพิ่มชีสสิบบาทครับ
อ๋อ เริ่มต้นที่สามสิบนะถ้าเพิ่มหน้าก็เพิ่มอย่างละสิบบาท
ใช่ครับ หน้าจุๆเลยครับ เน้นกินอิ่มครับ
แหมเตาน่ารักจังเลย เตาอย่างนี้แพงไหมคุณพ่อค้า
อ่าเตาหมูกระทะครับ
เตาหมูกระทะนะ
แต่ ครับจริงๆเดิมทีมันเป็นเตาถ่าน
อ๋อ
ธรรมดาแต่ว่า
เออหรือจะเป็น
มันเคลื่อนย้ายยากเนาะแตก
แล้ว
โซนข้าวแกง
ง่าย
แล้วเรามาขายที่นี่วันไหนบ้างครับ
เกี๊ยง ตลาด
มาวันเสาร์ครับ
ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
อ่า
นะครับของเรานะครับเสาร์ที่หนึ่งยังมีอยู่
บ่ายสองครับบ่ายสอง
ถึงกี่โมงครับผม
อ่าจนกว่าของจะหมดนะครับ
นะครับจะเป็นเสาร์เป็นพุธ
จนกว่าของจะหมดนะ
ก็
ประมาณสองทุ่มก็น่าจะ
เสาร์สุดท้ายคือเสาร์ที่แปดนะครับ
อ๋อ
เออแล้วก็สัญญาก็จะหม
เดี๋ยวมีอะไรกันบ้างเนี่ยแนะนำหน่อย
เสาร์ที่แปดเหมือนกันพ่อค้าแม่ค้าฟังไว้ด้วย
จะมีในส่วนของหน้านะครับหน้าก็จะมีหมูสับ
นะครับ
แฮม
อ่าฮะ
เออถ้าใครทำไม่ทันก็ถือว่า
หมูยอนะครับ ปูอัดไส้กรอกแล้วก็หมูหยองนะครับ
สละสิทธิ์
พริกเผานะครับ
อ๋อ
แล้วก็มีหน้า
นะครับ เอ่อนอกจากล็อกกี้
ทะเลรวมนะครับก็จะเป็น
มีหน้าทะเลรวมด้วยนะ
นะครับชั่วโมง
พวกหมึกกุ้งหอยปูปลาครับ
ไม่ว่ากัน
โอเค
สั่งได้
นะครับเพราะว่า
ตัวนี้เป็นอะไรแป้งสำเร็จรูปเหรอหรือไง
ใช่ค่ะ
อุ้ยดูเหมือนกับพลาสติกเลยนะ
มันเป็นแป้งแหนมเนืองครับ
อ๋อ
ครับจะเป็นแป้งของเวียดนาม
อ๋อแล้วงี้หาซื้อยากไหมเนี่ยคุณแม่ค้า
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากนะ
หาตามตลาดทั่วไปได้เลยค่ะ
อ๋อ แล้วอย่างนี้เรามีแฟรนไชส์อะไรไหมฮะ
มีค่ะแฟรนไชส์
มีแฟรนไชส์นะเดี๋ยวบอกเบอร์โทรได้เลยจ้ะ
ศูนย์แปดหกค่ะสี่หนึ่งสอง
อ่าฮะ
สี่เจ็ดเก้าสามค่ะ
โอเคชื่อเจ๊อะไรฮะ
เจนุ้ยค่ะ
เจ๊นุ้ยนะ
หรือเพจก็ได้นะคะ เป็นเพจอ่าพิซซ่าเวียดนามเจนุ้ยค่ะ
พิซซ่าเวียดนามนะเป็นเพจเนาะโอเค
เป็น
ใครติดต่อด้านไหนได้ก็เข้าไปเลยนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นเมนูอะไรฮะเนี่ยหน้าอะไรฮะ
อันนี้จะมีหมูสับค่ะไส้กรอกแล้วก็แฮมค่ะ
อ่าตัวนี้เท่าไหร่ฮะเมนูนี้
ตัวนี้สามสิบบาทค่ะ
สามสิบบาทเนาะ
ตัวนี้เราสามารถเพิ่มชีสได้นะคะ ถ้าเพิ่มชีสก็คิดเพิ่มอีกสิบบาทค่ะ
อ๋อ อยากได้อะไรก็สั่งได้เลยนะบวกครั้งละสิบบาท
ได้เลย ใช่ค่ะ สั่งได้นะคะพิซซ่าเวียดนามค่ะ
เลือกได้เลยจ้าพิซซ่าเวียดนาม
เอาสับครับ
ได้ค่ะ
ใส่อะไรบ้างครับ
ตอนนี้ลูกค้าเข้ามาแล้วนะลูกค้าสั่งรัวเลยสามอัน
เอาไส้กรอกหมูสับเหมือนกันครับ
ค่ะเพิ่มชีส
เพิ่มชีสอ่ะ
แล้วปกติขายอยู่ที่ไหนเนี่ยคุณแม่ค้า
ก็จะมีที่วัดกกกากนะคะ วัดช่องลม วัดไร่ขิงค่ะอ่าสามแยกกระทุ่มแบนค่ะ
อ๋อ
แล้วก็อ่าร้านโตโยต้าที่ราชบุรีค่ะ
โอ้นี่ขาย
ไส้กรอก
ขายหลายที่นะจ๊ะ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเข้าที่วัดกกกากนี่วันเสาร์นะคะแล้วก็
อ่าละ
นอนหนูสิบหก
วัดช่องลมเป็นวันพุธค่ะ
รับสัญญาด้วยครับนอนหนูสิบ
อ่าฮะ
วัดไร่ขิงเป็นวันอาทิตย์ค่ะ
หก
อ่าฮะ
ขอไข่สิบหกรับสัญญาด้วยครับ
แล้วก็ที่ราชบุรี
เรียกได้นะ
ขอไข่สิบหก
ก็จะเป็นวันพุธเหมือนกัน
ต่อเต่าสิบสองรับสัญญาด้วย
อ่าฮะ
นะครับเอสามหนึ่งสามสอง
สั่งได้ครับ ของอร่อยอร่อย
รับสัญญาด้วยครับ
อันนี้จะเป็นตัวชีสนะคะ จะเป็นมอสซาเรลล่าใช่ค่ะ
เอาเป็นชีสนะ
ตัวนี้เป็นมายองเนสนะคะ มายองเนสตัวนี้เราทำสูตรของเราเองค่ะ
อืมสูตรของแม่ค้าเลยนะ
ใช่ค่ะ อร่อยหอมหวานเหมือนแม่ค้าเลยนะคะ
เอออร่อยหอมหวานเหมือนแม่ค้าเลยนะ
ใช่
หอมไหมคุณพ่อค้า
หอม
หอมนะไม่หอมมีเรื่องเนี่ย <laughs> อันนี้เราย่างทีแรกยังไม่สุกดีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเรา
แล้วเราก็มา
เรามาไล่ให้มันกรอบ
มาไล่อีกเตาหนึ่งนะ
เพิ่มความกรอบครับ
เพิ่มความกรอบนะ
ใช่ อันนี้เราย่างให้กรอบกรอบนานถึงหนึ่งชั่วโมงครับ
โอ้กรอบนานหนึ่งชั่วโมงเลยนะ
ครับ
แล้วกินไม่หมดใส่ตู้เย็นไว้ได้ไหมเนี่ย
ใส่ได้ครับ แล้วก็ใส่เวฟอุ่นได้นะครับ
ใส่ได้นะ ใส่เวฟอุ่นได้ด้วย
สั่งได้นะคะพิซซ่าเวียดนามค่ะ
เลือกได้เลยจ้า นี่นะ
ครับ
ไม่ต้องกลัวว่าจะทานยากนะเพราะเราแบ่ง่ให้
ใช อ่าอันนี้เดี๋ยวให้ YouTube ทานเนาะ
นี่นะ
ซอสพริกได้ไหมคะ นิดหนึ่งเนาะ
ทางด้านนี้ก็ ราดกันเรื่อยๆเลยตัวนี้เป็นอะไรสีแดงๆเนี่ย
อันนี้เป็นมะเขือเทศค่ะ
เป็น มะเขือเทศ
มะเขือเทศนะ
มีมะเขือเทศ มีซอสพริก แล้วก็มายองเนสครับ
ใครอยากได้อะไรสั่งได้เลยนะ
ค่ะ
เออ
นะคะพิซซ่าเวียดนามค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เราก็จะปิด
ฝากร้านด้วยนะคะ เป็นอ่าพิซซ่าเวียดนามเจนุ้ยนะคะ
นัดสุดท้ายก็คือเสาร์ที่แปด
มีขายที่วัดกกกากนะคะ ทุกๆวันเสาร์ค่ะ
นะครับ
จะเข้าที่นี่นะคะ
ส่วนทางด้านท้าย
เริ่มตั้งร้านตั้งแต่บ่ายสามนะคะ ขายที่นี่ถึงสองทุ่มนะคะ
โซนบรรยากาศก็
เฉพาะวันเสาร์นะคะที่วัดกกกากแล้วก็จะมีที่วัดช่องลมนะคะ
เดี๋ยวชิงช้าสวรรค์ ยักษ์เข้ามาก็
เป็นวันพุธนะคะ ตั้งร้านตั้งแต่บ่ายโมงค่ะ ขายถึงสองทุ่มครึ่งเลยนะคะ
เดี๋ยวเสร็จจากสะพานข้ามแม่น้ำแควเขาจะมาสร้างเลย
แล้วก็จะมีที่วัดไร่ขิงเป็นวันอาทิตย์ค่ะ ขายตั้งแต่ตีสี่นะคะ
นะครับ
ถึงสิบเอ็ดโมงค่ะ แล้วก็จะมีที่วันพุธนะคะที่ราชบุรีนะคะ
โอ
ขายตั้งแต่บ่ายโมงถึงสี่ทุ่มค่ะ เป็นวันพุธนัดเบิร์ดนะคะ
อ๋อ โอเคเดี๋ยวฝากเบอร์โทรกันอีกครั้งหนึ่งครับผม
ค่ะ ค่ะเบอร์โทรนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เป็นเอ่อแฟรนไชส์นะคะเป็นเบอร์โทรนะคะศูนย์แปดหกค่ะ
ตอนนี้ร้านของ จะทยอยมา
สี่หนึ่งสอง สี่เจ็ดเก้าสามค่ะ
จะรถไฟถามข้างในว่าชิงช้าสวรรค์
โอเค เจ๊นุ้ยนะ
แล้วก็จะมีเพจนะคะเป็นเพจอ่าพิซซ่าเวียดนามเจนุ้ยค่ะ
เมลิเทน นะครับรถไฟลอยฟ้า
โอเค
ถ้ายังไงฝากร้านด้วยค่ะฝาก
ปีนี้มีเยอะ
โอเค
นะครับ
ติดตามเพจด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวยังไงวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับ
สติกเกอร์ไม้ติง
ค่ะขอบคุณสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ห้างเรายั ไม่ได้ตลาดนัดนะครับวันที่สิบสี่มกรา ถึงยี่สิบสามมกรา
ขอบพระคุณสำหรับการรับชมและติดตามครับผมอย่าลืมกดไลค์
นะครับรวมงานสิบวันสิบคืน
กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง
นะครับ
เป็นกำลังใจให้ช่อง R Hlong Foody ด้วยนะครับ
มโหรสพก็
กับรายการมาดูกันสวัสดีครับผม
ภาพยนตร์สามจอ
มาดูกันครับผม